大家好สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สาม ที่น่ารักของครูกลับพบกันในรายวิชาภาษาจีนเช่นเคยกับเราชื่อหมิวนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ นักเรียนก็จะได้เรียนเนื้อหาในส่วนต่อจากครั้งก่อนนะคะ ครั้งก่อนเราชื่อให้นักเรียนเรียนในแบบเรียนใช่ไหมคะ ให้นักเรียนทุกคนหยิบหนังสือขึ้นมาเลยนะคะ ขึ้นมาแล้วก็เปิดมาที่บทที่หนึ่งนะคะ วันนี้เราชื่อจะขอทวนคำศัพท์ก่อนนะคะ ขอทวนของเดิมก่อนนะคำแรกนะคะ อ่ะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้าที่เจ็ดนะคะ หน้าที่เจ็ดจะเป็นในส่วนของเรียนคำศัพท์ด้วยภาพนะคะ อ่ะอันนี้จะเป็นในส่วนของเนื้อหาครั้งที่แล้วนะคะคำแรก เฉียเชี่ยวแปลว่าโรงเรียนนะคะ ต่อมา ชาวฉ่างแปลว่าสนามหญ้านะคะ คำที่สาม เจียวชื่อแปลว่าห้องเรียนอ่าต่อมา เหนียนจี อ่าเหนียนจีแปลว่าชั้นปี เฉียเชิงแปลว่านักเรียนถงเฉีย แปลว่าเพื่อนร่วมชั้นนะคะ เอาใหม่ อีกครั้งหนึ่งนะคะ อีกครั้งหนึ่ง เฉียเชี่ยวโรงเรียนชาวช่างสนามหญ้าเจ้าชื่อห้องเรียนเหนียนจีชั้นปี เฉียเชิงนักเรียนถงเฉียเพื่อนร่วมชั้นนะคะ อ่ะต่อมาในครั้งที่แล้วเราชื่อได้แปลบทสนทนาเอาไว้ใช่ไหมคะ เราชื่อขอพูดแค่ครั้งเดียวแล้วก็แปลความหมายเลยนะ我是学生ฉันเป็นนักเรียน我是中文学校的学生ฉันเป็นนักเรียนของโรงเรียนจงเหวินหรือฉันเป็นนักเรียนของโรงเรียนจีนนั่นเองนะคะ你几岁了你几岁了เธออายุเท่าไหร่แล้ว我七岁ฉันอายุเจ็ดปีหรือเจ็ดขวบนั่นเอง你上几年级เธอเรียนอยู่ชั้นไหน我上二年级ฉันเรียนอยู่ชั้นป สอง แต่ถ้าเราอยู่ป สาม ก็三年级นะคะ โอเค ต่อไป ในวันนี้นะคะให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้าที่เก้าเราจะเรียนกันในหน้าที่เก้านะคะ หน้าที่เก้าในส่วนแรกนะคะจะเป็นการฝึก แยกโทนเสียงนะคะฝึกแยกโทนเสียง วันนี้เราชื่อนำในหนังสือมาหน้าที่เก้าก็เป็นตัวโป กับตัวโพใช่ไหมคะโปโพนะคะ เป็นพยัญชนะตัวโปกับตัวโพ ให้นักเรียนฟังเหล่าชื่อและอ่านตามนะคะตัวแรก ปา พา อ่าปากับพานะคะ โป โผ โป โผ อ่าต่อมา ปี ผี ปี ผี ต่อมา ปู ผู ปู ผู อ่าต่อมาค่ะ เป้ย เพย เป้ย เพย ปาว พาว ปาวพาว เปิ้ง เพิ่ง เปิ้งเพิ่ง เปียวเพียว เปียวเพียวอ่า ในส่วนนี้ผ่านไปต่อมา เป่าเป้ย เป่าเป้ย ปาป่าย ปาป่าย เปยเปา เปยเปา ผีผา ผีผา พีผิง พีผิง พิงพัง พิงพังอ่าอีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้เราชื่อขอพูดครั้งเดียว ปาพา โป โผ ปีผี ปู ปูพูนะคะเป้ยเพย ปาวพาว เปิ้งเพิ่ง เปียวเพียว เป่าเป้ย ปาป่าย เปยเปา ผีผา พีผิง พิงพังอ่าอันนี้เป็นการฝึกแยกแยะเสียงนะคะ ต่อมาเนื้อหาในส่วนถัดมานะคะ จะเป็นเพลง เพลงน่าฟังนะคะ อันนี้เราชื่อจะสอนอ่านแล้วก็แปลก่อนนะคะ อ่า อ่านแล้วก็แปลก่อน ตัวนี้หัวเรื่องเขาพูดว่า ห่าวหายจือ ห่าวหายจือก็คือเด็กดีนั่นเอง ห่าวแปลว่าดี หายจือก็คือเด็ก ห่าวหายจือก็คือเด็กดีนะคะ เขาร้องว่าห่าวหายจือ ฉีเตอเจ้า ช่วยเฉียเซี่ยว ปู้ฉือเต้า เอาใหม่ ห่าวหายจือ ฉีเตอเจ้า ช่วยเฉียเซี่ยว ปู้ฉือเต้า อ่า อันนี้จะเป็นเนื้อเพลงนะคะ เนื้อเพลง อ่า เราซื้อจะแปลให้ฟัง ห่าวหายจือ วรรคแรกนะคะ ก็แปลว่าเด็กดี ฉีเตอเจ้าก็คือ ตื่นแต่เช้าเลย ตื่นแต่เช้าตู่เจ้าก็คือเช้ามากๆ ฉีก็คือตื่นแล้วอ่ะ ตื่น ตื่นขึ้นมาเช้ามากๆ ชี่เฉียเซี่ยว ชี่เป็นคำกริยา แปลว่าไปนะคะ เฉียเซี่ยวก็คือเป็นสถานที่ ก็คือโรงเรียนนั่นเอง ชี่เฉียเซี่ยวก็คือไปโรงเรียน ปู้ฉือเต้า ปู้ก็คือไม่ ฉือเต้าแปลว่าสาย ปู้ฉือเต้าคือไม่ไปสายนั่นเอง ห่าวหายเจอเด็กดี ฉีเตอเจ้า ตื่นเช้า ตื่นแต่เช้า ชี่เสียเซี่ยวไปโรงเรียน ปู้ฉือเต้าไม่ ไม่สายนะคะ ไม่สาย อ่ะ ห่าวหายจือ ฉีเตอเจ้า ชี่เฉียเซี่ยว ปู้ฉือเต้านะคะ ให้นักเรียนร้องตามเหล่าชื่อนะคะ เราจะร้องให้ฟังก่อน ห่าวหายจือ ฉีเตอเจ้า ชี่เฉียเซี่ยว ปู้ฉือเต้า อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพลงห่าวหายจือนะคะ ห่าวหายจือ ฉีเตอเจ้า ชี่เฉียเซี่ยว ปู้ฉือเต้า อ่า โอเค เพลงของเรามีด้วยกันอยู่สี่ท่อน หวังว่านักเรียนจะร้องได้นะคะ อ่ะ ก่อนอื่นเลยให้นักเรียนเขียนคำแปลลงไปเลยนะคะ ชื่อเพลงว่าเด็กดี แล้วนักเรียนก็เขียนคำแปลในแต่ละวรรคลงไปนะคะ ลงไปในหนังสือเลย อ่ะก่อนจะเลิกเรียนเรามาร้องเพลงด้วยกันอีกรอบหนึ่งนะคะ 好孩子起得早去学校不迟到อ่าเขาบอกเด็กดีตื่นแต่เช้าไปโรงเรียนไม่สาย เราเป็นเด็กดีหรือเปล่าคะ ถ้าเป็นเด็กดีต้องตื่นแต่เช้าแล้วก็ไปโรงเรียนไม่สายนะคะ ห้ามไปสายเด็ดขาด อ่ะโอเค ในวันนี้เราชื่อก็ สิ้นสุดการไปที่หน้าที่เก้านะคะสำหรับการบ้านของเราในวันนี้นะคะ การบ้านของเราในวันนี้ ให้นักเรียนแปลความหมายในหน้าที่เก้าจากนั้นถ่ายรูปส่งครูในอัลบั้มไลน์กลุ่มโอเคไหมก็คือหน้านี้นะคะ ให้นักเรียน เขียนความหมายลงไป จากนั้นก็ถ่ายรูปนะคะ ส่งมาในไลน์กลุ่มนะคะ ก็คือหน้านี้นะคะ นักเรียนหน้านี้เขียนคำแปลลงไปคำแปลนี้ลงไป แล้วก็ถ่ายรูปส่งมานะคะ เราชื่อจะสร้างอัลบั้มไลน์ไว้ให้โอเคไหม อ่าโอเคเนาะสำหรับในวันนี้เราชื่อก็มีเนื้อหามาสอนเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะบ๊ายบายใจเจียนค่ะ